สีเขียวคือสี olive สีดำคือสีโอเลี้ยง เฮ้ย ไม่ใช่ สีดำเขาเรียกว่าเป็นสีกราไฟต์นะครับผมรอบนี้ แล้วก็สีขาวนะครับ หรือว่า white นั่นเอง แล้วก็ตัวสีม่วงครับลาเวนเดอร์ สวัสดีทุกคนนะครับ ปีใหม่แบบนี้เราก็จะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ครับ รอบนี้อัพสเปคจัดเต็มนะครับ ชิป ห้า นาโนเมตร หน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ สาม กล้องหลังระดับโปรที่รองรับการถ่ายภาพกลางคืนในทุกระยะ และก็ยังพร้อมลุยไปทุกที่นะครับ ด้วยมาตรฐาน ไอ พี หกแปด ทนน้ำทนฝุ่นครับ สวัสดีปีใหม่แฟนๆ droidsans ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมพัดก็อยู่กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ครับ เพิ่งเปิดตัวแบบสดๆร้อนๆนะครับ ในรอบนี้จะเห็นว่ามีสีสันใหม่ๆ มาให้เลือกกันด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นสี Olive หรือว่าสีเขียวนะครับ โดยซีรีส์นี้เนี่ยก็จะมีวางขายทั้งหมด จะมีสีดำนะครับ สีขาว สี Olive แล้วก็สีลาเวนเดอร์ที่เป็นสีม่วงนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ S ยี่สิบเอ็ด FE นะครับ อันนี้หลายคนรอคอยกันมา แล้วก็ตามกระแสข่าวว่าจะมาหรือไม่มากันแน่ ชิปเซ็ตขาดตลาดแล้วจะยังผลิตได้ไหม ตอนนี้ครับอยู่ในมือเตรียมวางจำหน่ายในบ้านเราแล้วนะครับ เรื่องของสเปคนะครับประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยก็ต้องถือว่ายังเป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มของ flagship อยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวของชิปเซ็ตห้า นาโนเมตร อย่างตัวของ Exynos สองพันหนึ่ง นะครับ เรียกว่าเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series กันเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของวัสดุคุณภาพงานประกอบจัดเต็มครับ หน้าจอ Gorilla Glass Victus ครับ เน้นความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษนะครับ มาพร้อมกับตัวเฟรมนะครับด้านข้างที่เป็นโลหะแข็งแรงทนทานแล้วก็ดูหรูหรานะครับ ส่วนฝาหลังอันนี้ก็ใช้ดีไซน์ของตัว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับ แตกต่างนิดเดียวก็คือส่วนของบอดี้ข้างหลังเนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เน้นผิวที่ด้านนะครับ แต่ว่าให้สีออกแนวพาสเทลนะครับ เรียกว่ามาในแนว soft ๆนะครับ สบายตาแล้วก็สบายมือเวลาจับสัมผัสด้วย เพราะว่าไม่ค่อยเกิดรอยนิ้วมือง่ายๆครับ คราบมันก็เช็ดออกได้ง่าย จะมีความแตกต่างบริเวณของโมดูลกล้องนิดหน่อยครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยใช้เป็นบอดี้เดียวกับฝาหลัง แต่ตัวของซีรีส์หลักมันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวเฟรมด้านข้างครับ เป็นโลหะพาดขึ้นมาบริเวณของโมดูลกล้องนั่นเอง โดยชุดกล้องนะครับ รอบนี้ทางซัมซุงก็เน้นให้เรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ด้วยการใส่เซ็นเซอร์ระดับ pro grade เข้ามานะครับ ตั้งแต่เซ็นเซอร์หลักนะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านนะครับ เป็น Dual Pixel Auto Focus มาพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นกัน สามารถเก็บภาพได้กว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ มาพร้อมรูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องซูม telephoto นะครับ ระยะซูม Optical สาม เท่า มี Space Zoom สูงสุดที่ สามสิบ เท่านะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนใครชอบถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือเวลากลางคืนนะครับ ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด FE นะครับ ก็มีการอัปเกรด Night Mode ขึ้นมานะครับ ด้วยการใช้ตัวของ เอ ไอ Multi Frame นะครับ รวมภาพทั้งหมด สิบสี่ ช็อตนะครับ เป็นภาพเดียวนะครับ เพื่อให้เรื่องของแสงความสว่าง รายละเอียดและก็ detail ที่แสงน้อยนั้น สามารถแสดงผลออกมาได้ดีและก็สวยงามขึ้นนะครับ ซึ่งตัวของ Night Mode นะครับรองรับการใช้งานทั้ง สาม ชุดเซ็นเซอร์นะครับ จะเป็นกล้องหลัก Ultra Wide หรือ Telephoto ก็สามารถถ่ายรูปผ่าน Night Mode ได้ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือในโหมด auto เนี่ยก็สามารถถ่ายภาพกลางคืนออกมาได้สว่างสวยงามอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะเก็บ detail เพิ่มเติมเนี่ยลองสลับไปที่ Night Mode ครับ อันนี้คือสามารถเลือกเปิดใช้งานได้ทั้ง สาม เลนส์ครับ กล้องหลัก Ultra Wide หรือว่า Telephoto นะครับ ซึ่งในการเปิด Night Mode นะครับ ก็จะไปช่วยเก็บ detail เพิ่มเติมครับในส่วนที่แสงน้อยหรือว่าส่วนที่มืดมากๆ อย่างเช่นตัวอาคารที่เป็น background ด้านหลังนะครับ หรือว่าพวกต้นไม้ใบไม้ที่โหมด auto อาจจะเก็บ detail มาได้ไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้ตัวของ Night Mode สามารถจะเก็บเรื่องของรายละเอียดและความคมชัดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเลนส์หลักนะครับ หรือจะเป็นตัวกล้อง Ultra Wide ครับ เห็นไหมครับว่าพวกภาพฉากหลังที่มืดๆเนี่ยมันคมขึ้นนะครับ รวมถึงตัวเลนส์ telephoto ด้วย แต่ไม่เด่นแค่กล้องหลังครับ เพราะว่าตัวกล้องหน้าก็มาพร้อมกับความละเอียดถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผม โดยสามารถเลือกปรับแต่งได้สนุกครับ เหมือนมี photo booth อยู่บนสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานครับ ปรับเปลี่ยนพื้นหลัง เน้นเรื่องของการเบลอนะครับ หรือว่าจะเน้นเรื่องของสีสันให้ป๊อปโดดเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกปรับได้นะครับ น่าจะถูกใจใครที่ชอบถ่ายภาพแบบสไตล์ portrait แล้วก็ใครที่ชอบคุมโทนนะครับ ต้องการปรับธีมสีของภาพให้ออกมาได้ใช้งานเหมาะสำหรับการแชร์โซเชียลหรือว่าทำเหมือนกับเป็นซีรีส์เอาไว้นะครับ อันนี้ตัวของ My Filter สามารถเซฟแบบที่ต้องการนะครับ เก็บไปได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า รูปแบบเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าแค่เปิดกล้องมาเนี่ย ตอนแรกถ้าเลือกตัวของฟิลเตอร์นะครับ ที่เป็น preset จาก Samsung ครับ ก็มีให้เพียบแล้วโหลดเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะ custom ทำฟิลเตอร์เองเนี่ย ก็สามารถทำการแต่งภาพนะครับ จะผ่านตัว Lightroom บนสมาร์ทโฟนก็ได้นะ เสร็จแล้วก็นำมาเซฟนะครับ เป็น preset My Filter ไว้ ก็สามารถนำมาใช้งานทั้งการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ หรือว่าเอามา apply filter สีทีหลังก็ได้ และก็ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ ทั้งคริสต์มาสปีใหม่ใครถ่ายรูปอะไรเก็บเอาไว้เนี่ย บางทีนะครับเราเจอ photobomb ยืนกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เราสามารถใช้ Object Eraser ในการลบเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการจากในภาพถ่ายของเราออกไปได้ครับ ใครมายืน photobomb ภาพนี้มันจะดีอยู่แล้วเทียวถ้าเกิดไม่มีคนนี้หรือว่าใครที่เข้ามาอยู่ในฉากหลังครับ ก็สามารถใช้ตัว Object Eraser นะครับ ลบทิ้งไปได้เลยสำหรับสาย vlog ชอบถ่ายวิดีโอนะครับเล่า story เรื่องราวมาอัพตามโซเชียลต่างๆ ตัวของ Dual Recording นะครับ ก็ยังมีใช้งานใน Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด fe ครับ เราสามารถจะเลือกอัดวิดีโอพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและหลังได้นะครับผมนี่เข้ามาที่ Dual Recording เสร็จแล้วก็ทำการนะครับปรับ Scale นะครับกล้องหน้าหลังจะเลือกปรับแล้วเป็นแบบบนล่างหรือว่าเป็นแบบ พี ไอ พี นะครับซ้อนจอเล็กในจอใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนโหมดวิดีโอ Portrait นะครับเราสามารถจะเลือกปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับระหว่างใช้งานได้ด้วยนะครับเผื่อบางทีตั้งค่าไม่ตรงต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบครับก็สามารถปรับได้เลย ส่วนการถ่ายวิดีโอทั่วไปนะครับเราก็ยังสามารถใช้งานสลับกล้องหน้าหลังไปพร้อมกันระหว่างถ่ายโดยไม่ต้องหยุดหรือว่าอัดใหม่ได้นะครับผมแล้วก็เลือกสลับเลนส์ได้ด้วยโดยความละเอียดสูงสุดของทั้งกล้องหน้าและหลังนะครับผมของตัว Galaxy s ยี่สิบเอ็ด fe นะครับอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับในช่วงที่ความละเอียดประมาณ สี่ เค นะครับ สามสิบ เฟรมเนี่ย โหมดนี้นะครับสามารถเลือกสลับใช้งานครับทั้งตัวกล้อง Ultra Wide นะครับผม กล้องหลัก แล้วก็ telephoto หรือว่าตัวเลนส์เอ่อซูม optical สาม เท่าได้นะครับ สังเกตก็คือจะเห็นว่าเรื่องของความสว่างนะครับ ภาพ ของทั้งสามเลนส์ถือว่ามีความสว่างใกล้เคียงกันมากๆครับผม ถ้าเกิดเทียบกับหลายๆตัวเนี่ยบางครั้งพอปรับไป Ultra Wide แล้วภาพจะค่อนข้างมืดนะครับ หรือว่าค่า F ของเลนส์จะน้อยเกินไป แต่ว่าตัวของ S ยี่สิบเอ็ด fe นะครับ โดยรวมนะครับจากที่ลองใช้งานมานะครับผม เรื่องของรวบแสงตอนถ่ายซี่แสงน้อยเนี่ยก็ยังถือว่า ได้ภาพแล้วก็ความสว่างมาใกล้เคียงกันครับในการถ่ายวิดีโอครับเนี่ยฮะ นี่ครับเห็นไหมครับนี่คือ Ultra Wide นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์หลักนะครับเห็นไหม ปกติ Ultra Wide จะค่อนข้างมืดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าสว่างเลยทีเดียวครับ สำหรับการถ่ายของ Portrait Video นะครับด้วยตัวกล้องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแม้เราจะใส่แมสอยู่นะครับก็ยังสามารถจะ detect ครับขอบคนตัวของเราได้สบายๆนะครับและก็ยังสามารถครับเลือกปรับเรื่องของเอฟเฟกต์ฉากหลังนะครับระหว่างที่ถ่ายได้ด้วยนะครับจะเปลี่ยนเป็นลักษณะของ Big Circle นะครับหรือว่าจะเป็นเป็น Color Point นะครับเน้นเรื่องของสีสันของเราออกมาแต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็จะสีหายไปนะครับแล้วก็จะมีตัวของโหมดที่เป็นลักษณะเหมือนกับ Retro นะครับผมหรือว่า Glitch นั่นเองครับที่ด้านหลังจะเป็นลักษณะเหมือนกับพวกกราฟิกสมัยแบบแปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบนะครับผมประมาณนี้เลยครับ ได้เห็นตัวอย่างภาพถ่ายนะครับแล้วก็วิดีโอกันไปแล้วนะครับนี่ความสามารถของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ครับคราวนี้ก็มาต่อกันที่นะครับเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับส่วนอื่นๆเพิ่มเติมกันบ้างอย่างแรกคือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับคราวที่แล้วคนก็จะบ่นว่าตัวหน้าจอมีปัญหาเรื่องทัชสกรีนกันอยู่บ้างครับแต่ว่ารอบนี้ Samsung ครับเลือกใช้ panel จอที่เป็น Dynamic AMOLED นะครับ ทู เอ็กซ์ เหมือนกับ Series Flagship เลยนะครับความสว่างเนี่ยสูงสุดคือ หนึ่งพันสองร้อย nit ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับบนตัวหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate สูงสุดนะครับเปิดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วน Touch Sampling นะครับการตอบสนองหน้าจอก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ครับแถม Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด FE นะครับยังเป็นรุ่นแรกที่เปิดตัวแล้วก็วางขายนะครับพร้อมกับ One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ บน Android สิบสอง ครับมันก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ แล้วก็หน้าตาที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับอย่างเช่นครับเรื่องแรกคือตัวของ Dynamic Theming นะครับหรือว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของชุดสีไอคอนต่างๆนะครับให้เหมาะกับ Wallpaper ครับอย่างเช่นนะครับอันนี้คือจะเป็นสี standard ของทาง Samsung ถูกไหมครับเราสามารถที่จะมาเลือกแตะนะครับเปลี่ยน wallpaper เปลี่ยนหน้าตาดีไซน์ใหม่ได้หมดนะครับพอเรากดเข้ามานะครับที่การตั้งค่าตัวนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะมีส่วนของตัว color palette นะครับการปรับสีให้เหมาะกับ wallpaper ได้ด้วยนะครับอย่างเซตสีตะกี้นี้เราจะมีพวกโทนสีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวเข้มแล้วก็โทนสีขาวนะครับเราก็สามารถจะเลือกนี่เลยเห็นไหมปรับชุดสีได้นะครับแบบนี้ นะครับแบบเดียวกับ Android สิบสอง ไงใช่ไหมถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยน wallpaper เป็นลวดลายหรือว่าสีอื่นนะครับ Color Palette ก็จะมีการอัปเดตเป็นชุดสีใหม่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างเช่นตอนนี้มันเป็นโทนสีเขียวครับ match กับตัว Olive นะครับที่เป็นสีตัวเครื่องใช่ไหมครับ นี่นะครับเปลี่ยนเอาเป็นโทนสีม่วง น่าลองดูนะครับนี่ ปรับเป็นโทนสีม่วงนะครับ แบบนี้อ่ะใช้ใช้ใช้ พอกลับมาที่การตั้งค่าก็เห็นนะครับว่าตัว Color Palette เนี่ยมีเลือกเปลี่ยนโทนสีใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวของพวกไอคอนต่างๆ widget ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราสามารถจะเลือกเอาชุดสีที่เราชอบนะครับ หรือว่าโทนสีที่ match กับ wallpaper ได้ครับ ส่วนเรื่องของอัตรา refresh rate นะครับ ตัวของ s ยี่สิบเอ็ด fe นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกได้ สอง โหมดด้วยกันครับ คือจะมี หกสิบ เป็นค่ามาตรฐาน หรือจะเลือกเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ adaptive refresh rate เหมือนกับพวกรุ่นพี่นะครับ ที่เป็นลักษณะที่สามารถจะปรับ frame rate อัตโนมัติตามคอนเทนต์ที่เราใช้งานอยู่ได้นี่ครับ ตรง motion เราเห็นว่ามีเลือกแค่ สอง แบบครับ คุณจะเลือกเป็นแบบ หกสิบ นะครับ เป็นมาตรฐาน หรือจะเลือกใช้แบบ refresh rate สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เนียนๆตา ส่วนอื่นในตัวของ ยู ไอ นะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของดีไซน์ ความโค้งมนต่างๆครับ อย่างเช่นส่วนของแถบการแจ้งเตือน ก็จะปรับให้ขอบโค้งมนขึ้นนะครับ รวมถึงเวลาใช้งานพวก Picture in Picture นะครับ เป็นหน้าจอซ้อนขึ้นมาพวกวิดีโอต่างๆ ก็จะเป็นลักษณะขอบโค้งด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการปรับ ยู ไอ แบบใหม่ของตัว One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจจะมีคลิปแยกต่างหากออกมานะครับ อธิบายว่ามีการปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างด้วยเช่นกันครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองให้ดูกันเลยนะครับ กับพวกเกมที่ต้องการกราฟิกโหดๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Final เจ็ด First Soldier นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ Genshin Impact อาร์ โอ วี พับ จี New State อันนี้จัดให้ครับ แล้วก็จะดูเรื่องของความร้อนตัวเครื่องด้วยเป็นยังไงบ้าง จากเมื่อตอน เอส ยี่สิบ fe นะครับ หลายคนเจอปัญหาทัชสกรีนเด้งครับ เวลาเล่นเกม แต่ว่ารอบนี้ครับ Samsung Galaxy s ยี่สิบเอ็ด fe เนี่ย นอกจาก Panel จอจะดีกว่าเดิมครับ เรื่องของตัว Touch Panel ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ จากที่ลองเล่นมายังไม่เจอปัญหาอาการ Touch เพี้ยนนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับ ตอน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมว่ามันร้อนกว่านี้ครับส่วนของ เอส ยี่สิบเอ็ด fe นั้นจากที่ลองจับถือเครื่องเปล่าๆไม่ได้ใส่เคสนะครับ เล่นเกมดูก็รู้สึกว่ามันแค่อุ่นๆเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของกราฟิกในเกมนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าเลือกดันสุดได้ทุกเกมที่ลองมา แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเปิดสุดหมดเนี่ย ก็จะต้องแลกกับเรื่องของความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ที่อาจจะลดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเรื่องของตัวกราฟิกแล้วก็ frame rate ที่สูงขึ้นนั่นเอง
Check my mark.
Ready, steady, go!
It's showtime! Yeah! Okay, that one hurt.
Destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. You have defeated an enemy. Enemy double kill.
เดี๋ยวมาสรุปสเปคปิดท้ายของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE กันนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว เรื่องของสีสันความละเอียดก็จัดเต็ม Full เอช ดี Plus ครับ เป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกระจกหน้าจอนะครับ เป็น Gorilla Glass Victus นะครับ พร้อมกับตัวเฟรมที่เป็นโลหะ ฝาหลังก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ มาในโทนสีแบบสไตล์พาสเทลนะครับ ดูนุ่มๆ soft ๆนะครับ แล้วก็ไม่เกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายด้วย ส่วนเรื่องความทนทานนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ไอ พี หกสิบแปด ครับ สามารถทนน้ำทนฝุ่นได้ครับ ส่วนสเปคภายในนะครับ ก็ใช้ชิป Exynos สองพันหนึ่งร้อย นะครับ แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำมีทั้งหมด สอง สเปคครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ถ้าเกิดเป็นการชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charge ก็ สิบห้า วัตต์ แล้วยังสามารถเปิดนะครับโหมด Reverse Wireless Charge นะครับ ให้กับพวกอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น พวกหูฟังไร้สายนะครับ Galaxy Buds ก็สามารถจะวางชาร์จบนตัวเครื่องของ เอส ยี่สิบเอ็ด FE ได้ ส่วนเรื่องของสีสันที่วางจำหน่ายพร้อมกับราคานะครับ ตัวของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นะครับ โดยจะมีเลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ สีเขียวคือสี Olive สีดำคือสีโอเลี้ยง เฮ้ย ไม่ใช่ สีดำเขาเรียกว่าเป็นสีกราไฟต์นะครับผมรอบนี้ แล้วก็สีขาวนะครับ หรือว่า white นั่นเอง แล้วก็ตัวสีม่วงครับ ลาเวนเดอร์ ที่เรียกว่าเป็นสีหนึ่งที่ขายดีมากของ ซัมซุง นะครับ เพราะหลายคนก็ชอบเอาไปชนกับฝั่งของตัว บี ที เอส นะครับ ที่เป็นสีม่วงถูกไหมรอบนี้มีขายเฉพาะรุ่น ห้าจี นะครับผม เริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ในรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว สองห้าหก เนี่ย ราคาขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งอันนี้ครับทาง ซัมซุง ก็จัดโปรโมชั่นให้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครซื้อเครื่องในช่วง เจ็ด วันแรกครับ สี่ถึงสิบ มกราคมเนี่ย ก็จะได้รับการอัปเกรดนะครับ ความจุให้ไปเลยนะครับ คือซื้อที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ได้ความจุเป็น สองห้าหก นั่นเองครับอ๋อ ก็จะมีโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่ให้ด้วยนะครับ เผื่อใครมีเครื่องรุ่นเก่า ต้องการจะ turn ต้องการจะ trade นะครับ ก็สามารถมากดรับเป็นส่วนลดในการแลกซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ไปได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่มีคำถามอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนที่รอคอยกันรุ่นนี้นะครับ โอ้โห เลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่ตอนนี้ก็มาวางขายแล้วนะครับ พร้อมกับสเปคที่หลายคนน่าจะชอบกันทั้งเรื่องของตัวกล้อง และก็ตัวหน้าจอที่เป็นแบบ flat screen นะครับ คือขอบไม่โค้งด้วยนะฮะ แล้วก็วัสดุงานประกอบนี่ถือว่าดีเลยทีเดียวก็สามารถทิ้งคำถามหรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาช่วยตอบมาไขข้อข้องใจให้กันแน่นอน อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง droidsans ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ นี่ครับ นี่คือตัวสีใหม่ล่าสุดครับ Olive นะ ก็คล้ายกับตัวของ Galaxy Buds ใช่ไหมที่มันออกมาตัวล่าสุดที่มีโทนสีเขียวด้วย